โทษทีนะจัสติน อะไรกันเนี่ย จำได้ไหม โอตังกระพอง อ้าว สวัสดีไอ้ฮัมฟูริ นี่อะไรเนี่ย เครดิตคนที่ทำแมป เครดิตไทย Justin Gamer 2548 Subscribe ได้โอเค แต่ว่าจุดเริ่มอยู่ตรงไหนวะ Command Block เริ่มเกม โอเค Loading ไปเลย อีเหี้ยโอ้ยอีเหี้ยเสียง โอ้ยเสียงแม่งก็น่ากลัวแล้วอะไอ้ชิบหาย เฮ้ย ตัวเหี้ยแล้วนั่น เฮ้ย กลัวแล้ว <laughs> ชิบหาย แล้วกูจะออกไปไงเนี่ย ตันแดกเดี๋ยว นี่คือประตูใช่ไหมช่วยบอกกูหน่อย โอเค เฮ้ยชึบ ไหนวะ โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค มาแล้วไอตัวเมื่อกี้แม่งโคตรโอ้ย โอ้แม่ปลากลัว ฉันต้องเตรียมไว้ใจท่า เฮ้ย ไม่ยากหรอกถูกเรานักปลากลัวอยู่แล้ว หายไปไหนกันหมดไม่รู้ดิ กดแชร์หน่อยเดี๋ยวฟูริ กดแชร์ กดแชร์ ไป ชุบชอ ชุบ spawn point ไม่ได้ด้วย เขาบอกว่าห้ามโกง เฮ้ย ชุบ เฮ้ย เราต้องใช้ step เฮ้ย เออ เฮ้ย ไอคลิปว่ะเออ โอ้ยเวอร์ชันนี้ครับ 1.0.0 นะครับผม มาถึงแล้วสินะ โอ้ยเพิ่งตายไปไอโอ้โอ้ยแต่บอกว่าตัวเองเก่งไง <laughs> เฮ้ย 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 กูชอบตรงเนี้ยว่ะ ขอปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผม รู้สึกเกมมันจะค้าง ใครทักไลน์มาวะ Before <laughs> รอสักครู่นะครับผม ตัวเกมค้าง ค้างไป 2,000 วินะครับผมหนึ่งสองสามไม่ใช่แหละ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยทำไมมันค้าง มาดูคอมเมนต์หน่อยนะ เอาสักแบบ เงียบมาดูหน่อยสิเฮีย และดู ว่าเออ